สวัสดีเช้าวันศุกร์วันที่ 10 เมษายนนะครับ นี่ก็ สิ้นสุดสัปดาห์แล้วครับ ก็มาเข้าสวนฟักทองครับไม่ได้เข้าหลายวันแล้วครับ นี่ก็มาอัปเดต ฟักทอง 70 วันหน่อยครับ ลูกก็จะประมาณนี้ครับ ก็ใหญ่หน่อย มาสัก 4-5 โล แต่มันยังไม่เต็มที่ครับ นี่ครับ ลูกก็จะใหญ่หน่อย ลูกนี้ก็ใหญ่หน่อย จะมีเล็กมีใหญ่ผสมกันครับ พอดีเรา ไม่ได้คัดออก เป็นบางต้นเพราะมันเยอะจัด บางต้นก็ไว้ 2-3 ลูก ถ้าต้นไหนไว้ลูกเดียวก็จะใหญ่ครับ มันก็จะใหญ่ครับ ดูจากฝ่ามือผม แต่มือผมจะใหญ่หน่อย น่าสัก 7-8 โลได้ครับลูกนี้ ก็จะมีอยู่ตามซอกตามมุม นี่ครับ ผ่านมา 70 วันแล้วครับเหลือประมาณ 20 กว่าวัน จะได้ขายแล้วครับ วันนี้ก็ได้ติดต่อ พ่อค้าแม่ค้า บอกสิ้นเดือนครับ ก็ตกลงราคากันอีกทีหนึ่ง นี่ลูกใหญ่ๆนะครับ อาจจะเกรดประมาณปานกลางครับ ไม่ใหญ่มาก มันก็ไม่เล็กมาก ครับ มีประปลาย ลูกใหญ่ <coughs> แต่บางที่ก็เยอะครับ เงี้ย เนื้อแน่นครับ เอาลูกอ่อนไปขายก็บอกว่ามันครับ ขนาดลูกอ่อนครับลูกแก่จะมันขนาดไหนครับ นี่จะเป็นลูกหลง ลูกเล็กลูกใหญ่ สมกัน 20 วันก็น่าจะได้ ขนาดใหญ่กว่านี้ น้ำหนักก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ นี่ก็อัดปุ๋ยแล้วครับนี่ ช่วงนี้อัดปุ๋ยอัดฮอร์โมนก็มาเช้าฉีดฮอร์โมนไปแล้ว วันนี้ครึ้มๆหน่อย พอดีฝนตกมาช่วงนั้นเลยหยุดชะงักเลยครับใบออกเหลืองหน่อย มันจะมีลูกเล็กหน่อย ลูกตกเกล็ดก็มีครับ ธรรมดา ลูกเล็ก ลูกเล็ก มันก็ลูกใหญ่หน่อย มันจะมีลูกใหญ่มากๆอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ น่าจะ10 โลกว่าแล้วครับ ซ่อนอยู่ มีมัน สัก 4-5 ลูกนะอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ ที่ผมชี้ อยู่แปลงนู้นเพราะว่า มันงามไม่รู้ตรงนู้นมันงามอะไรขนาดปุ๋ยผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ เป็นติดคะนางามทุก แรงครับ ไม่ว่าไหนติดคะนาเนี่ยจะงาม ปุ๋ยมันจะไปสะสมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะ นี่ครับ อยู่ตาม ใบมันบังกัน 2-3 ลูก 2 ลูก โอเคครับลูกปานกลาง ดินไม่ค่อยดีดินเหนียวครับ ปีหน้านี่ก็ จะสักลูกละ20 โลแล้วครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับประมาณ 70% ก็ธรรมชาติ ก็ตกมา ฝนตกมาแล้วมันยุบ หล่นไปหลายลูกแล้วก็ การจัดแปลงจัดการแปลงก็ยังไม่ค่อยดี ปลูกอาจจะถี่เกินไปไม่รู้ว่าเวลา ออกเครือมาเงี้ยออกลูกมาเงี้ย ต้องการจะเด็ดลูกทิ้งก็เลย ยาก ก็เลยต้องปล่อยไปบ้าง บางต้น ปล่อยบ้างติดบ้าง ตอนไหนจัดการดีเหลือลูกเดียวนั่นก็จะลูกใหญ่ครับนะ นี่ครับปลาย บางที่ก็กองกันอยู่ครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้จัดเครือฟักทองเท่าไหร่ บางทีก็ไปกองกัน บางทีก็ นี่ครับนี่สองลูกนี่ มาเบียดกันอยู่นี่แหละ เครือมันไปสเปซสปะ มันไม่ค่อยได้จัด บางทีก็หนาบางทีก็บาง นี่ครับตามคะนาจะงามหน่อย ตามคะนาจะลูกใหญ่นะครับ นี่เป็นแปลงสองแปลงระหว่างขั้นกันครับคะนา นี่เห็นชัดๆครับ ยัง ผิวบรรวาวครับ จะเล็กๆหน่อย นี่เป็นฟักทอง อ่อน คัดออกไปขายครับ ก็ได้ หลายร้อยแล้วเป็นพันแล้วครับ ทั้งดอกฟักทองทั้งลูกฟักทองอ่อน ก็ได้ขายพอได้ เงินมาใช้ซื้อกับข้าวครับ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งครับแปลงนี้มันจะ โตช้ากว่าแปลงนั้นหน่อย แต่บางลูกก็ใหญ่นะครับเนี่ยอย่างนี้ ใหญ่ แต่มือผมจะใหญ่หน่อย คนตัวใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็สูบน้ำใส่เมื่อวานอัดเต็มที่ ก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆครับนี่70 วันแล้วครับ เหลือ20 วัน เราจะได้สู่ตลาด นะช่วงนี้โควิดไม่รู้ราคาเป็นกันยังไง กระทบกันหมดประเทศรัฐบาลโง่นายกโง่ครับ ครับขอบคุณครับ